เลยนะคะปีจะได้เป็น 2016 กับเครื่องยนต์คันนี้ 2.0S คันนี้เลย ออโต้เซริกาพาสมีให้คุณลูกค้าขาราคาคันนี้ 150,000 บาท
ยกมาเลย
ยกเลยเปิดราคามาเลยค่ะออนไลน์ขอบคุณมากค่ะ2,000ที่ลานราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อกันได้แสนมา2,000ที่ลานราคาเป็นราคามากกว่านี้
รับไหมคะ
bid ราคาเลยค่ะแสนมา2,000 4,000ราคาเป็นไหมคะแสนมา2,000มากกว่าเชิญได้ค่ะแสนมา2,000แสนมา2,000นับ
นับหนึ่ง
แสนมา2,000นับสองออนไลน์ซื้อต่อ bid ราคาได้4,000ออนไลน์ราคาเป็นราคาแสนมา4,000 6,000ที่ลานราคาเป็นราคาแสนมา6,000แสนมา1,000นับ
หนึ่ง
8,000 8,000ราคาเป็นราคานะครับ8ออนไลน์ราคาเป็นราคา1 5 8 0ออนไลน์ราคาเป็นออนไลน์มากกว่านี้เชิญได้ค่ะแสนเบอร์2,000ราคาเป็นราคาแสนมา2,000ราคาเป็นราคาแสนมา2,000แสนมา2,000นับ
หนึ่ง
แสนมา2,000นับสอง162,000บาทราคาตอนนี้ที่ลูกค้าลานประมูล4,000ออนไลน์ราคาเป็นราคาแสนมา4,000 6,000กลับมาที่ลานราคาเป็นราคาแสนมาดอกมาแสนมาดอกมานับแสนมาดอกมานับสอง168,000ออนไลน์ราคาเป็นราคา1
หนึ่ง
8ออนไลน์ราคาเป็นซื้อต่อยกได้ค่ะแสนมาบาท70ราคาเป็นราคาแสนเจ็ดหมื่นแสนหมื่นแสนมานับ
หนึ่ง
แสนมานับสอง170,000บาทราคาตอนนี้2,000ออนไลน์ค่ะแสนมา2,000 4,000กลับมาที่ลานราคาเป็นราคาแสนมา4,000แสนมา4,000นับแสนมา4,000นับสอง174,000บาทลูกค้าลานประมูล นับ 76ออนไลน์ราคาเป็นราคาแสนจะบดออกมาแสนจะบดออกมานับแสนจะบดออกมานับสอง176,000บาทราคาตอนนี้ลูกค้าออนไลน์30112
ออนไลน์ หนึ่ง
176,000 บาท78ราคาเป็นราคาเดี๋ยวจะไปต่อกันได้เนี่ยจะไปราคาเป็นราคาจะเปิดป่าป่าแสนบาทไปนับแสนบาทไปนับสองออนไลน์สู้ต่อ bid ราคาอีกรอบหนึ่งนะมากกว่าที่เชิญได้ค่ะ178,000บาท80ออนไลน์ราคาเป็นราคาแสนแปดออนไลน์แสนแปดเบอร์แสนเบอร์แสนบาทนับแสนบาทนับสองตอนนี้ราคาอยู่ที่ออนไลน์นะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่180,000บาทออนไลน์30112นับ3ขายค่ะ
ค่ะตกลงค่ะที่ราคา180,000บาทจะป้ามาใน30112 ค่ะ 30112 ประมูลได้ในราคา180,000บาทค่ะคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ มาชมมาต่อเลยนะคะนี่จะเป็น 40 บาท 40